นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังปัจฉิมาพุทโธวาทปาทังพนามาเส หันทาธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ของพระตถาคตเจ้า หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ของพระตถาคตเจ้า หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ของพระตถาคตเจ้า ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตกลับคืนสู่ธรรมชาติ ละสังขาร ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ที่แม้นคนธรรมดา ก็เป็นกันมากมายด้วยโรคภัยแบบนี้ เราทุกคน ล้วนมีความตายอยู่ใกล้เพียงแค่ลมหายใจเข้าแล้วไม่ออกลมหายใจออกแล้วไม่เข้า เราทุกคนมีความตายอยู่ใกล้นิดเดียวเท่านั้น ขอให้ได้ตั้งใจ ใช้ความเพียรพยายามของความเป็นคนธรรมดาธรรมดา ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือการเห็นความเป็นธรรมดาของโลก ว่าทุกอย่าง ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เพื่อให้จิตของเราได้คุ้นเคย กับการเห็นการเกิดดับจะได้ไม่ ยึดมั่นถือมั่นลดความยึดมั่นถือมั่นได้มากเท่าไรนั่นเป็นกำไรของชีวิตในชาตินี้ ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันสิริมงคลแก่ทุกๆท่านอีกวันหนึ่ง ขอให้เจริญในธรรมเถิด